สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะเอาละค่ะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันเนาะในวันนี้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะเช่นเดิมเนาะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะเช่าบูชาธูปนะคะของพ่อปู่เวสสุวรรณและก็ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะก็ทัก ไอ ดี ไลน์มานะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีเนาะมีขนมขนมนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าขนมอบแห้งนะคะมีถั่วนะคะถั่วต่างๆพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะอุดหนุนในผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะอ่าผลไม้อบแห้งต่างๆนะคะหรือธูปปู่ก็แล้วแต่ทัก ไอ ดี ไลน์นะคะและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะมีแล้วนะคะเออต้องไปทำมานะคะพี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้สะดวกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะ มีเก็บปลายทางไม่คิดเพิ่มนะคะอืมเอาอย่างนั้นกันนะขอขอบคุณพี่น้องที่นะคะอุดหนุนกันมานะคะแล้วก็จัดส่งให้นะคะอย่างด่วนๆนะสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่ต้องการอุดหนุนนะคะก็ทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องคะเป็นแบบนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลา มาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะขออนุญาตจับให้แทนพี่น้องวันอาทิตย์นั้นตัวตนค่อนข้างจะลุ่มหลงมัวเมานิดนึงนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นว่านะคะเอ่อ ให้ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูว่าจะลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่าคะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันหรือการลงทุนอะไรที่เสี่ยงๆระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ซาตานไม่ค่อยที่จะโอเคแต่ว่าในวันพรุ่งนี้พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องจ๋านะมีข่าวดีนะคะอาจจะใครที่กำลังมีแปลนที่จะแต่งงานก็มีโอกาสที่จะวางแผนแต่งงานนะคะได้ด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะมีโอกาสฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอย่างเช่นฉลองในหน้าที่การงานนะคะฉลองเป็นกลุ่มนะคะในส่วนของบริวารแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเซนส์พิเศษแรงๆในวันพรุ่งนี้มีลางสังหรณ์แม่นๆมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าโอเคนะยกเว้นในเรื่องของการที่นะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่อย่าเกิดความโลภนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขของเรานั่นเองค่ะที่เราเกิดจากเส้นพิเศษหรือเราคำนวณนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าแล้วก็เก้าสอง หนึ่งห้าเก้าสองค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันเนาะพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์นะก็ดีในส่วนของความรักความสัมพันธ์ดีในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะและก็ประคับประคองในทุกเรื่องนะพี่น้องวันจันทร์นะคะบางท่านก็อาจจะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้และอาจจะมีแปลนเดินทางอย่าง และอาจจะมีการเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะอย่างเร่งด่วนในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วและตัดสินใจอะไรก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้และก็อีกเรื่องหนึ่งให้ระมัดระวังก็คือระวังจะบริวารจะทิ้งภาระงานหรือทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้เรารับตัดแทนนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสอง สี่แล้วก็สี่ ห้า สอง สี่ สี่ ห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารนั้นดูว่านะคะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายได้ด้วยนะคะมีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะส่วนเรื่องการงานดีค่ะสุขภาพนะคะหลังจากที่เราไม่สบายนอนพักผ่อนพักร่างมาพอสมควรเขาบอกว่าถ้าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยพี่น้องวันอังคารก็ค่อนข้างที่จะอาการดีขึ้นแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็เริ่มที่จะมีภาระงานมีงานมีโปรเจกต์งานเข้านะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้หลายท่านนะคะก็อาจที่จะ ในลักษณะของการที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารถ้าเกิดว่าหยุดต่อสักวันหนึ่งนะคะที่ไม่ไปทำงานเนื่องจากว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะให้พี่น้องพักผ่อนยาวๆนะคะเพื่อเป็นการชาร์จแบตนั่นเองค่ะพี่น้องวันวันอังคารนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งนะคะเลขก็ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันอ่าว่ายังไงพุธกลางวันนั้นนะคะอ่ามีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะเครียดหน่อยหนึ่งอารมณ์ก็ไม่เป็นปกติและมีในลักษณะการรอคอยรอความหวังเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าขึ้นไพ่ถ้วยนั้นป้าหมอว่ารอในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะหรือแอบรักเด็กก็ได้นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าตึงเครียดอย่าคิดเยอะนี่อย่างนี้นะหัวห้อยหัวทิ่มแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะนั่นหมายความว่าใครที่มีโรคเกี่ยวข้องกับความดันไขมันปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสกำเริบได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับแฮงแมนนะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันวันพุธกลางวันนะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าหนึ่งนะคะแล้วก็เก้าสอง ห้าหนึ่ง เก้าสองค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนว่าไงคะพุธกลางคืนนั้นนะคะมีความรู้สึกว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่มีปัญหาแล้วปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้แล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกใครถ้าเกิดว่ามันหนักนะคะพี่น้องขานะเขาบอกว่าให้ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวเขาจะได้ช่วยแก้ช่วยแก้เรานะคะพี่น้องนะอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวดูว่าถ้าเกิดมีปัญหาแล้วความแตก มันก็จะแก้ไขด้วยตนเองไม่ทันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะและก็อาจจะออกเดินทางเนาะออกเดินทางทำกิจทำการประสานงานหาสินค้าหาลูกค้านะคะก็จะประสบความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยซึ่งดีค่ะพี่น้องค่ะทุกอย่างก็เกิดความลงตัวและอุดมสมบูรณ์ในที่สุดสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดนะคะหนึ่งสี่สาม เจ็ดหนึ่งสี่สามค่ะขอให้ยังเห็นค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีรวยมาจากไหนคะรวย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 นี่โอ้ยนะคะเออขึ้นไพ่เครดิตขึ้นไพ่เงินสดขึ้นไพ่เงินที่เข้ามาไม่ขาดสายนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเครดิตขอเครดิตเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะผ่านนะคะและสามารถควบคุมทุกเรื่องได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าขึ้นไพ่นะคะจักรพรรดินั่นเองค่ะสำหรับไพ่จักรพรรดิหายห่วงค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันพฤหัสบดีก็จะควบคุมมันได้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋าและก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ดูว่ามันจะเยี่ยมนะคะนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่ห้าเก้าหนึ่ง สี่ห้าเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์นั้นดูว่านะคะ ป้าหมอจะทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเพราะว่าขึ้นไพ่ เลเวอร์แล้วก็แปดถ้วยนะคะ สำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้ใครที่นอยๆกับคนรักอยู่นะคะอ่าแล้วก็ผิดอกผิดใจกัน ถ้าเกิดไม่ประนีประนอมนะคะคุยกันใหม่ปรับความเข้าใจกันใหม่พี่น้องวันศุกร์ขานะมีโอกาสผันหลังกันสักระยะหนึ่งนาว่าอย่างนั้นนะฉะนั้นใครที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะนะคะระมัดระวังในวันพรุ่งนี้นะคะและก็บางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าเราจะต้องจากที่อยู่เดินทางไปทำงานไกลๆนะคะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็ไม่อยากที่จะไปประมาณนั้นได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไปในเรื่องของตำแหน่งงานการงานที่มั่นคงก็ขอแนะนำว่าให้เราไปนะคะพี่น้องวันศุกร์นะในวันพรุ่งนี้ถ้าไพ่ในลักษณะแบบนี้โชว์สองเรื่องอีกค่ะก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานกิจการนั่นเองค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของเราก็ได้หรือเลขที่มีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกสามแล้วก็แปดเก้า หกสาม แปดเก้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้โหมีความรู้สึกกังวลเรื่องเงินนะ ฝืนเงินนะพี่น้องวันเสาร์บอกโอ้ยเงินได้มาเนี่ยนะยังไม่ทันได้หายคิดถึงเลยนะหมุนออกอีกแล้วประมาณนี้แล้วก็ต้องทำงานหนักๆลุยๆทำแล้วก็ไม่เหลือเก็บนะนี่เป็นการคร่ำครวญกับตัวเองในลักษณะแบบนี้โชคลาภก็มีไม่เต็มไม้เต็มมือเต็มกอบเต็มกำประมาณนั้นเหมือนโดนบั่นทอนเรื่องเงินยังไงไม่รู้พี่น้องวันเสาร์บอกแบบนี้ไหมคะโอ้ยอย่าจิตตกค่ะนะมันไม่ใช่แต่พี่น้องวันเสาร์นะจ๊ะพี่น้องวันจันทร์ก็เหมือนกันนะเวียนหัวค่ะไม่ได้เวียนหัวเพราะว่าเป็นโรคคนแก่หรอกนะคะเวียนหัวเพราะหมุนเงิน <laughs> นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะเราเหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเครียดค่ะนะคะได้มาหมุนออกได้มาหมุนออกได้มาหมุนออกขอให้หมุนคล่องก็แล้วกันนะคะในขณะนี้นะพี่น้องวันเสาร์ค่ะอ่ะมีนะคะเงินเข้ามาแน่เนาะถ้ารอเงินนะแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ส่วนพลังงานก็ยังต้องทำหนักๆลุยๆและก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเห็นข้อกระดูกสายตาดวงตาผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ขานะอย่าร้องค่ะพี่น้องวันเสาร์ร้องไห้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะโชคลาภประเดี๋ยวมันก็เข้ามาเองนั่นแหละค่ะนะคะอย่าคร่ำครวญนะคะพี่น้องจ๋านะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองห้าสองเจ็ดสองห้าสองเจ็ดค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็มีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ